สวัสดีครับ ในปัจจุบันโลกเราก้าวเข้าสู่กระแสสังคมยุคดิจิตอล ดังนั้นในส่วนของภาครัฐเองก็ต้องปรับตัวเพื่ออำนวยความสะดวกรวดเร็ว จึงต้องมุ่งเน้นความคล่องตัวและนำเทคโนโลยีดิจิตอลมาปรับใช้เพื่อพัฒนาระบบราชการสู่ Government 4.0 กองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพมีการพัฒนาระบบสารสนเทศที่สำคัญในการขับเคลื่อนภารกิจของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพดังนี้ 1. ระบบจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ 2. ระบบให้คำปรึกษาทางกฎหมาย 3. ระบบบันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายค่าตอบแทน 134/1 มาดูครับว่าแต่ละระบบเข้าใช้งานอย่างไร ใครคือผู้ใช้งานและระบบนี้ดีอย่างไรกันครับ ระบบจัดการเรื่องราวร้องทุกข์ จะมีผู้ใช้งานหลักคือเจ้าหน้าที่ฝ่ายสารบรรณกลุ่มงานร้องทุกข์และเจ้าหน้าที่นิติกร โดยวิธีเข้าใช้งานคือ 1. เข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ 2. เลือกระบบสารสนเทศสำหรับบริการประชาชน 3. เลือกระบบสารสนเทศ OSIPA V1 1. เข้าสู่ระบบด้วยชื่อผู้ใช้งาน ตามด้วยตัวอักษรย่อนามสกุล และตามด้วยรหัสผ่านอย่างน้อยจำนวน 6 หลัก ซึ่งฝ่าย IT จะกำหนดให้ก่อน และผู้ใช้สามารถเปลี่ยนเองได้ในภายหลังเพื่อสะดวกและจำได้ 2. ผู้ใช้งานฝ่ายสารบรรณดำเนินการรับเรื่องตั้งเรื่องจากระบบส่งให้นิติกร 3. ผู้ใช้ฝ่ายนิติกรจะเข้าดำเนินการกรอกข้อมูลเกี่ยวกับกรณีร้องเรียนที่ได้ดำเนินการแล้วเข้าสู่ระบบ ประโยชน์ของระบบร้องทุกข์นี้ เป็นระบบบันทึกข้อมูลเกี่ยวกับการจัดการคำขอเรื่องราวร้องทุกข์ การดำเนินงานต่างๆของเจ้าหน้าที่จะทำการจัดเก็บบันทึกข้อมูลเข้าสู่ระบบ เพื่อสะดวกแก่การเก็บรวบรวมข้อมูลทางสถิติว่ากรมคุ้มครองสิทธิ์ให้การช่วยเหลือเป็นฐานข้อมูลได้ว่าใครเคยมายื่นคำขอและกรมได้ช่วยเหลือแล้วอย่างไรบ้างตามหลักมาตรฐานการช่วยเหลือสากล 2. ระบบให้คำปรึกษาทางกฎหมาย ผู้ใช้งานระบบนี้คือที่ปรึกษากฎหมายคลินิกยุติธรรมและเจ้าหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิ วิธีเข้าใช้งาน เข้าใช้งานผ่านเว็บไซต์กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และเลือกระบบสารสนเทศสำหรับบริการประชาชน เลือกระบบสารสนเทศ OSIPA V1 และเข้าสู่ระบบ โดยที่ปรึกษาจะเป็นผู้เข้าใช้งานระบบ จัดเก็บข้อมูลให้คำปรึกษา และเจ้าหน้าที่ของกรมคุ้มครองสิทธิจะดำเนินการในขั้นตอนต่อไป ระบบให้คำปรึกษาทางกฎหมายมีประโยชน์ดังนี้ 1. เป็นระบบใช้จัดเก็บข้อมูลการให้คำปรึกษาของทนายความ การลงข้อมูลในระบบด้วยตนเอง เป็นการเสริมสร้างการเข้าสู่สังคม 4.0 ตามนโยบายรัฐบาล โดยทนายความเป็นผู้ปฏิบัติหน้าที่ มีส่วนในการดำเนินการใช้งานเพื่อจัดเก็บข้อมูล 2. เจ้าหน้าที่สามารถตรวจสอบข้อมูลการให้คำปรึกษาได้สะดวกรวดเร็ว 3. ระบบบันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายค่าตอบแทน 134/1 โดยผู้ใช้งานระบบนี้มีอยู่ 2 ส่วนด้วยกัน 1. ทนายความหรือที่ปรึกษากฎหมายคดีเยาวชนและครอบครัว 2. เจ้าหน้าที่ นิติกร และพนักงานราชการประจำสำนักงานยุติธรรมจังหวัด วิธีการเข้าใช้งานระบบ 1. สามารถเข้าสู่ระบบผ่านเว็บไซต์กรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพ และเลือกระบบสารสนเทศสำหรับบริการประชาชน โดยเลือกระบบบันทึกข้อมูลการเบิกจ่ายค่าตอบแทน 134/1 ระบบนี้ก่อนใช้งาน ทนายความต้องสมัครสมาชิกเพื่อเข้าใช้งานระบบด้วยตนเอง หลังจากสมัครสมาชิก จะใช้หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นชื่อผู้ใช้งาน และรหัสผ่านจำนวน 8 หลัก ตามที่ทนายความกำหนดไว้ด้วยตนเอง และทำการยื่นคำขอเข้าสู่ระบบตามขั้นตอน 2. ส่วนของเจ้าหน้าที่เข้าสู่ระบบดำเนินการพิจารณาคำขอตามขั้นตอน และแจ้งผลการโอนเงินให้ทนายความที่ปรึกษากฎหมายทราบผ่านระบบ ประโยชน์ของระบบ 1. ทนายความซึ่งปฏิบัติหน้าที่สามารถยื่นคำขอเข้าสู่ระบบได้ด้วยตนเอง 2. ทนายความสามารถติดตามสถานะการพิจารณาคำขอได้ผ่านระบบ 3. ระบบจัดเก็บข้อมูลการยื่นคำขอของทนายความทั่วประเทศทำให้สามารถติดตามตรวจสอบความต้องการด้านงบประมาณได้ 4. เป็นระบบจัดเก็บข้อมูลคำขอเพื่อสะดวกแก่การค้นหาข้อมูลทางสถิติ
เป็นไงบ้างครับกับระบบงานทั้ง 3 ของกองพิทักษ์สิทธิและเสรีภาพ ซึ่งผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่าทุกท่านจะได้ความรู้ไม่มากก็น้อย เราในฐานะเจ้าหน้าที่ควรเรียนรู้ระบบต่างๆของหน่วยงานเรากันเองนะครับ หากมีโอกาสคงได้พบในภารกิจอื่น ขอบคุณครับ